ทำอย่างไรหากคุณรู้สึกปี๊ดในขณะที่คุณทำงาน หลายๆคนนะคะอาจจะเคยเจอภาวะปี๊ดนะคะ เวลาที่เราทำงานนะคะ อาจจะเป็นถ้อยคำนะคะของเพื่อนร่วมงานที่พูดมาแล้ว ฟังดูไม่ไพเราะเลยนะคะหรืออาจจะเป็นข้อความบางอย่างที่แปะไว้ที่โต๊ะรู้สึกว่าอ่านแล้วรู้สึกโอ้โหเขียนแบบนี้ได้ยังไงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอีเมลบางอย่างที่ส่งเข้ามาอ่านแล้วรู้สึกว่า ด่า นี่เองเรารู้สึกว่าฟังแล้วนะคะ อ่านแล้วเห็นแล้วดูแล้วรู้สึกว่ามันปี๊ดมากๆเลยนะคะ มี2ทางเลือกนะคะให้คุณทำนะคะ ทางเลือกที่1นะคะ ก็คือลองทำแบบที่ผู้คนทั่วไปนิยมทำกันดูนะคะ ก็คือเวลาเรารู้สึกปี๊ดนะคะ ก็ให้เราระบายความรู้สึกได้ทันทีนะคะ ในนะคะ แพลตฟอร์มต่างๆ ที่เราสามารถเอื้อมถึงหรือว่าคว้าถึงนั่นเองนะคะ
Duh.
รู้สึกปี๊ดทางเลือกที่1ก็คือ ลองโพสต์นะคะโชว์ข้อความต่างๆในโซเชียลนะคะ มี Facebook โพสต์ใน Facebook นะคะ มี LINE โพสต์ใน LINE Instagram โพสต์ใน Instagram ไปเลยนะคะ แต่นะคะบอกก่อนนะคะว่าวิธีการแรกนี้นะคะ ไม่แนะนำให้คุณทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่านะคะเวลาที่เราส่งสารเหล่านั้นนะคะออกไปนะคะ ข้อความที่ระบายอารมณ์ความโกรธ ความหงุดหงิด ความรู้สึกลบนะคะ เวลาที่เราส่งออกไปแล้วเนี่ย ใครก็ตามที่รับข้อความหรือสารนั้นค่ะ เขาก็จะรับรู้ได้ทันทีนะคะ ว่าในขณะนั้นเนี่ยคุณมีความหงุดหงิด คุณมีความอารมณ์เสีย หรือคุณมีความรู้สึกแย่ๆ รู้สึกลบๆนะคะ ก็เป็นการสร้างการรับรู้ให้กับคนนะคะ รอบข้างของเรา มันเหมือนกับส่งออกไปแล้วค่ะ มันมีชีวิตมันก็โลดแล่นนะคะ อยู่ในโซเชียลค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าเราไม่เลือกทางเลือกที่1นะคะ ขอแนะนำเป็นทางเลือกที่2นะคะ ว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกปรี๊ดกับอะไรบางอย่างนะคะ ในการทำงาน ให้คุณนะคะ นั่งนิ่งๆนะคะ แล้วก็ลองนับ1ถึง10นะคะ ลองสงบสติอารมณ์นะคะ แล้วก็ลองทำความเข้าใจกับสารนั้นใหม่อีกทีนึง นะคะว่า ทำไมนะคะ คนที่ส่งสารมาหาเราเนี่ย เขาถึงทำแบบนั้น เขาจึงคิดแบบนั้น หรือเขาพูดแบบนั้นออกมานะคะ ถ้าคุณนะคะ ยกตัวอารมณ์ออกไปนะคะ คุณอาจจะเห็นบางอย่างว่าเขาอาจจะได้รับข้อมูลอะไรที่ผิดพลาด ทำให้เราสามารถไปแก้ไขนะคะ ข้อมูลชุดนั้นที่มันผิดพลาดได้ เขาเรียกว่าหรืออาจจะเป็นข้อมูลจริงๆ ซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดของเรา เราก็จะสามารถแก้ไข เพราะอะไรที่เราไม่ควรที่จะส่งข้อความหรือส่งอารมณ์ที่ มันขุ่นมัวออกไปสู่ผู้อื่นในทันทีที่เราได้รับมานะคะ ก็เพราะว่าการส่ง message ข่าวสารแบบนั้นออกไปเนี่ยมันแสดงถึงคำว่าวุฒิภาวะทางอารมณ์ของเราที่ยังไม่เติบโตเต็มที่ค่ะ เพราะว่าในการทำงานนะคะ เวลาที่เราเติบโตขึ้นนะคะ นอกจากอายุที่มากขึ้นแล้ว วุฒิภาวะทางอารมณ์นะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราจะต้องพัฒนาให้ควบคู่ไปกับอายุของเราที่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าในการวัดนะคะว่าใครคนใดคนหนึ่งจะมีความเหมาะสมนะคะ ในการดูแลบุคคลอื่นๆ ดูแลลูกน้อง ดูแลคนจำนวนมาก หรือดูแลองค์กรเนี่ย จุดหนึ่งนะคะที่เขาดูซึ่งดูแล้วก็ใช้มากกว่าความรู้ความสามารถในด้านอื่นๆ ก็คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์นะคะ ถ้าใครที่ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ได้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณไม่สามารถที่จะควบคุมหรือดูแลคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะสำหรับท่านที่เจอความปรี๊ดบ่อยๆนะคะ ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ มันช่วยทำให้คุณเนี่ยพัฒนานะคะ ความฉลาดทางอารมณ์แล้วมันก็จะเป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้คุณได้เจอโอกาสดีๆในชีวิตของคุณเช่นกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับ Happy Life by Weeranoot ค่ะ สวัสดีค่ะ